สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน วันนี้เป็นเจ็ดมาถ่าย เอาลูกสาวนางนุกเพิ่นมาเยี่ยมแม่เด้อเพิ่นได้เพียงมาให้ลูกสาวเพิ่นมาเยี่ยมนาง
สบายดีป้าลุงแน่
ไข่มุกหุ่นใบบุญได้ขนมแล้วพี่น้องหิวไปแล้วพุ่นเออ ใบบุญปูเป้สบายดีนะลูกสบายดีป้าลุงปูเป้คนป่วน นี่ของแม่ลูกเลยกะ
อืมจะกิน
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ได้โมงพุ่นละหน่วยพ่อแม่เพิ่นซื้อโมงมาผากนางไข่มุกเด้สบายดีทางพี่
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ค่ากินขนมร้านพุ่นเอาไว้
อันนี้หาสายซาก
ปูเป้สายป่วน
สี่ได้มา
ปูเป้สายป่วนห่วงตักได้เห็นเถ่าคนงามนะเท่าโศกนะกับบริเวณธรรมดาได้พี่น้อง
ห่วง อืม
ขนาดชมน้อยได้ดื้อดื้อดื้อได้เพียงมาให้ลูกให้หลานเพิ่นได้โมงได้เพียงได้ได้ขนมข้าวต้มเด้อพี่น้องขนม ขนม ได้ขนมสามศพ ไปใส่ละสุบหนึ่งใบบุญเอาไปใส่ผู้เออคนเดียว
เสื่องแล้ว เสื่องกินผู้เดียว
หิวอยู่ว่าน้องญาติแล้วมันเอาน้องญาติแล้วบัดนี้น้องจกแล้วบัดนี้
แม่ยังพอเนี่ยลูก
หาน้องจกอ่ะ
กินน้อย
ฮะ แกะพระเท้าแกะให้แน่เดอยู่หัน
เฟซบุ๊ก
แกะ กำลังเฮียนว่าวกำลังเฮียนหู้หืม
แล้วกินหมด แล้ว
คอยอยากรู้ว่าบ่
ตาย
หายได้ไปนั่งทักพระเฒ่าเพ่อฮึฮึ บ่ธรรมดาได้สุเพิ่นสองเอ้ยน้องนี่ห่วงพระเฒ่าเด้อไปไปนั่งตักบ่ได้ได้ได้หั่น เออ ห่วง
ตายแล้ว ดึกขนมทิ่ม
อ้า
แบตเต็มแล้ว
ว
โอ้ยแพงอีเต้แล้ว
ในโมงแล้วบัดนี้โทรได้โทรได้แล้วนี่
แพงอีเต้แล้ว
ใส่ซิมบ่
เจ้าไหลบ่ใส่ซิมมันอยู่ใส่หาอยู่
เอาซิมใส่บ่ใส่ซิมบ่
ปูเป้มันมาแล้วอยู่น้ำเท่าจะได้ก็จะ
มันต้องใส่เบอร์อะไร
ใส่เบอร์แล้วว่ะ
เปิดน้ำเลยอาบน้ำคลองลอย
อืม
มันก็มีแล้วบ่อนใส่เบอร์จะโทรกันได้เขาใส่สิไปโทร
เป็นเมื่อไหร่ ตุ้ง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 ลอยเป็น
นั่นแหละ
ได้เนาะ
เมื่อไหร่
คอยหาอยู่นี่คอยหาบ่ใส่เบอร์อยู่
เออล่ะ อาบน้ำเอ้ยมุกแหละ
อ่าเด้เด้ศึกษาใส่แล้วมันมีมันก็สิศึกษาบอกมาหั่นติในในอันนั้นน่ะคัตตาล็อกคัตตาล็อกแต่แลกมันเด้คัตตาล็อกมันนี่
อาบน้ำไอ้แบ้งเด้อ โดยเหรอ
จะแคตตาล็อกคือกัน
อืมเจ้า
อ่าเออเบิ่งในคัตตาล็อกมันน่ะ
เจ้าหนาวอ่ะ
โอ้
เออสาดกินเบิดเลย
ถ้าแบ่งก็ดีใจแม่มามุมหลายไปอาบน้ำถ้าแบ่งจะได้อาบน้ำมา โอ้บ่ได้หนาวเลยเนาะแม่มาอาบน้ำนี่เนาะ
หนาวแล้ววะ เสียงไม่น้อยเลย
โอ้
หนาววะ
หนาวละวะว่ะ
มุกเอ้ย
โอ้ได้พูละหน่วยว่ามาแบ่งกับไข่มุก
คนละหน่วย
แบ่งได้หน่วยหนึ่งไข่มุกได้หน่วยหนึ่งผู้ได้กินขนมแล้วผู้ลังคนเฮากับผู้ ก็ได้พักเนี่ยไม่ได้เพิ่นได้พักมาแน่แล้วก็มีข้าวมาแน่มาให้แม่แล้วก็เครื่องมาผากอ่ะ
โอ้ ใส่ฟัง เกือบแตก
นางอ่ะน้องนิดนำเครื่องน้องนิดนี่เครื่องน้องเครื่องเครื่องน้องนิดเอามาผาก
เนาะ
เครื่องปูเป้เอามาผากน้องนิดเด้อพี่น้องเด้อกระโปง
นี่ตัวนี้มันนุ่งมาสิอุ่น
เออตัวนี้เป็นตาอุ่นอยู่ตัวนี้นวมคักแท้พี่น้อง มีเสื้อผ้า
บ่ใส่เครื่อง
เครื่องกัน
เครื่องมัน
พักกัน
หนาว
น้อย
แล้วก็มีสุด
เอ้า
ชุดลาตรีสีเหลืองสีบัว
ดึงมือออกเลยแม่แกะ
เครื่องเป๊ะแหละมันน้อยมันสุดน้อย
เครื่องเอเป้เอามาให้น้องนุ่งเพิ่นใหญ่ได้นางเป้พวก
เอ้าห่วง ห่วง
ตักแล้วโซ
อ้าว
ห่วงตากห่วงได้
กอ่อน
แนมเบิ่งนาง
ตีได้เออ
เมื่อกี้ได้โยนกระตาเครื่องไม่ใช่
ห่วง
หืมตีได้ฮะ
โยนใส่เป๊ะกินนี่
มันโต
มุม
โทษใคร ไอ้โทษ
อืม อืม
โตแย่งซิ่งมาแล้ววะละเนาะ
ไอ้โทษเอ้ย มันแน่มันเบิ่งมันเคยเห็น
อ่าเนี่ยพวกขนม
แม่น
ขนม
บอกให้มัน ฮะมาป้ากินหน่อยมา
เก่งและเก่งเก่งเดี๋ยวนี้ดื้อโพดพี่น้องเอ้ย
มาอีป้ากินหน่อย เอาตัวไม้แล้วตัวอีละกัดแหละเออเอาตัวไม้ให้
อ้าวสะกินเบิดแล้ว
เออเอาตัวใหม่ให้หั่นเด้
ใจเด้อ
อ่า
ใจเด้อล่ะโอ้บุขี้ที่แล้วหลานนี่
อ่า อืมจกแล้วทางเพจกแล้วพวก
ซะขนาดเอาซะเข้าไป
อืม
โทร โทรบอกกัน เบ้ากินหน้าแล้วหอดแล้ว
โอ้โทรเลยเจ๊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 เช้า
แฟนเพิ่นโทรถาม ว่า
โทรหาเข้าห้องน้ำอยู่ว่ะ ว่าซะ
<laughs>
พอแล้วเมียกัน
เด้อ้าวนุ่งเครื่องเลยสบายดีป้าลุงนั่นล่ะ
ดีป้าลูก
เด้ถ้าแบ่ง
ป้าบ่หนาวบ่เปีย
เบ้อได้มองแล้วมาลองมึงดูมองใหม่นี่
หนาวอ่ะ
อันนี้ไปให้อันน่ะสร้างเขาเฮ็ดให้ให้นางอันนั้นน่ะเมีย เมียบักโอเดตน่ะ ห่านมันอดห่านมันมันเห็นเป็นมันทางแปลงติดตำโทรศัพท์
เจ้ากับผ้าเขาไปเฮ็ดแล้วจ้ะ
คือโทรศัพท์เลย
อืม
อืม
ต้องหนักอะไร
มันโทรมันใส่เบอร์
ไม่ไม่
แบ่งอัน
ไปเลย
ถ่ายรูป
หนึ่งบ่
ถ่ายรูปเอ๊ะคนละเครื่อง
บ่มีตู้
คนละเครื่องและไอ้แบ่งเครื่อง
อืม
แล้วเฟซบุ๊ก
หนึ่ง
อ๋อดีใจ
กับแม่
ไข่มุกเครื่อง
มาแบ่งนั่งลงดีๆไหมลุง
เฟซบุ๊ก
หนึ่ง
เฟซบุ๊กวอทแอปเฟซบุ๊ก
ปูเป้เด้สะ
บ่คือกับของข่อยเอามาซื้อสุดก่อนสั่งบ่เป็นเนาะ
โอ้ยคนละเรื่อง
บ่คือเดี๋ยวบ่
บ่ได้เนาะ มัน
อืมบ่เป็น
บ่อันนั้นมันบ่แม่น
จัง
น้อยกว่า
บ่
มันเป็นน่ะ
นี้
มีคนรีวิวหลาย
เออมันก็ตามราคามันได้มัน
มันบ่มีฮอตเมนูอันนี้ขึ้นมาสนะ
บ่มี
เปิดเฮาบ่ขึ้นเลยนกเปิดเฮาบ่ขึ้นกูสั่งมาสาม สามเครื่อง
มัน ลิ้นภาคไข่
ซื้อหนึ่งแถมสองชมมันโลแหละหนึ่งแถมสองอะไรอันนี้ซื้อคักดอกอันนี้ผู้ใหญ่ใส่
อ่ะ อันนี้บริเมนแถมได้อันนี้ซื้อในคนละเครื่อง
ผู้นี่ อันนั้นนั่นแหละจังว่าผู้ใหญ่ใส่ก็ได้อันนี้ฮะ
เนี่ยใช่ก็ได้นี่จะเป็นบ่
โทรเข้าก็ได้บ่
โทรได้
โทรออกโทรข่าวมีโมงพร้อม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกู
อืมไปให้อันนั้นไปให้เล่าเหตุให้
เดินของกู
ให้นางนุ้ยให้ให้
แต่ว่ายกมือว่าบ่ใช้ชิปอยู่แต่บ่ซะแข่ง
นางยุ้ย มอนใส่ซิมกับสิใส่นะหันติ นี่ข้างมันน่ะบอก
เอามา ไปบุ๋ม
นี่นะนี่แกกิโลทางสองซบสามซบอยู่ข้างนะ
เด้ ก็เบิ่งกว่านี่ฮะความดื้อนะ
อืม
ป้าโตพี่น้อง
อื ม ไอ้มาเนี่ย
อันนี้อัปเดตลูกสาวมาเรียน
สองโอ้กินพญาเจ้าอีกบ่
เฮือน
ให้มันเข้า
เออ
ห้าจุดมันกินนะ
แนมรุ่มแนมเทิง
ทางพี่ทางพี่ห่วงพ่อเฒ่าแนมขึ้นแนมลงแนมขึ้นแนมลงว่าบ่ได้
เก็บไว้ลูกเก็บเก็บเก็บถุงมันนะ
ว่า
โอ้ย
ห่วง
บ่สบายไอ ขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นหวัดเมื่อกี้ค่ะ
อืม
เด้ดีดีเบตของไอ้
มันไข้
ไม่อยากหมด
แบงค์เด้อดีเบตไอ้แบงค์
อีเบรกไว้นะ
เอามาได้
ไม่เอามาบ่หมดเนี่ยภาคมาคือ
อันเด้ อืม อันเด้ อ่า
เลื่อนไปแล้วไม่แน่ใจก็ไปมาความเลยเหรอมาหา
ตูนกาเมื่อวัง
ไปเอายัง ไปยังไปเอายังนคร
มาหาหมอ
สิบโมง
เอายังมา
เรื่อง
เครื่องป้าอยู่สิ
นครพนม ภาคมาแล้ว
เออ
ภาคมาแล้ว แต่ว่าได้ข้าบไปเอาแม่ว่าเออกันที่ข้าบไปเมื่ออื่นนี่แหละก็ไปกลับแล้ววะก็เสียมาให้
สายสาก
อ่าถ้วยแตก
อืม ใช้สากบ่อันนะฮะ เบิ่งใช้สากมันบ่อันนี้
อืมใช่ใช่
เออ สากแบบเดยมันอันนี้โต
คือ
อ้าวอันนี้มันเป็นอันนี้เด็ดสุด
เป็นไปเลย
บัดนี้ได้โทรโทรในโทรศัพท์
เด็กเข้าไป
เอออันนี้เออคือคือแบบนี้นะบาดนี้
เมมโมก็ได้ ไม่ ใจบาทนี่
เสียบไปแล้วก็เอาที่เสียบเข้าแล้วก็
โทรโทรศัพท์ก็ได้
สีดำ
เสียบหัวซากโทรศัพท์ไปแล้วโดยหัว
เสียบ
ยัง
แท้ๆนี่
มาซากแล้วก็ซากเลย
ล่ะเออ
สายมีหัวสายมีหัวสายซากกับเสียบใส่กันได้เลยลูก
เออ
สายซากมัน
ของไฟของมัน ไปให้เขาเห็นให้บัดนี้ไปพระเท้าพาไปห้านั่งอ่ะนะฮะ
ซื้อสองเครื่อง
ห้านั่ง
ในกล้องมันคู่มือมันเหนียวใส่กล้องไพ่เพิ่นเฮ็ดให้
ยุ่ยฮะ กล้องมัน เออมันเด็กคาตาล็อกเขาเบิ่งตามคาตาล็อกมันนี่นี่ตาตัวล็อกมันโอ้คงจีนเด้นี่เด้ นี่ตัวหนังสือจีนเออเบิ่งบ่ได้ดอกมันตัว
คนแรกอ่ะ นี่มันมีภาษาอังกฤษนำ
ภาษาอังกฤษโอ้ยคันบ่เก่งภาษาก็บ่เป็นคือว่าธรรมดามันก็ภาษาไทยอยู่แล้วบ่จักเป็น จีน
แล้วพอเท่าจะเลิกพาไป
ภาษานี่มันก็เบิ่งเปิงบ่เป็นแหละ อืม เบิ่งใหญ่เป็นสาวเลยหลานสาวข่อยบ่ได้มาเหิงแล้วนางปูเป้
เป้
สายป่วน
สวย
ปูเป้สายป่วน อ่าสาวแบง
ไปเลยแม่เมื่อหาใส่อะไปเลยแม่เฮ็ดหยังยังบ่พับเครื่องไว้นะก็ว่าไปเลยแม่
โอ้ มื้ออื่นแล้วเขาจะเปิดน้ำคลองมื้ออื่นลอยคลองบ่
มื้อนี้บ่เปิดบ่
มื้อนี้บ่ได้เปิดเขาบ้ามือ
ทางเคยมุกแล้วพาน้องไปอาบ
บ้ามือเปิดน้ำคลองเพราะว่าเขาเอาน้ำขึ้นหน้าแซงเดี๋ยวสะมืดเด้อโทรศัพท์ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายเหิงหลับกล้องบ่
ลอยเป็นบ่ปูเป้
เป็นบ้า
ดี โทรศัพท์มันบ่อยากเป็นแหละเนี่ยสิซีแอนคอ น้ำเจ้พออยู่นี่นี่ลองเบิ่งในเกโทรศัพท์เก่าหน่วยเก่าหน่วยหยังก็เอานะนี่
มีหลายรถนะ
มันแตกหมดแล้วหน่วยนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปหนึ่งงอโทรศัพท์บ่มีปุ่มบีบปุ่มขึ้นปุ่มลง
เจ๊ก็ยังใช้ เบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์เจ๊นำกองอยู่ในหน้าจอเงือง
อ่าโทรศัพท์เจ้นี่ไหนๆโทรศัพท์เจ้นี่ราคาเท่าใดนี่ฮะ
ทับเงืองแล้วสิได้ด้วยไว้เลยเดี๋ยวนี่จอเงืองแล้วนี่ไปติดจอ
อันเด้อันเด้ อ่าอ่าเดี๋ยวยังวะ
เอาไปซะ
ไอพี่น้อง
ของข้อยยังไปไม่ดีอ่ะ
คลิปนี้มาฮอนี่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออัปเดตลูกสาวมาเยี่ยมเด้อ ลาไปก่อนพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องสบายดี
ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า
ไอแฮม